สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มอบทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษาเด็กยากจน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษาเด็กยากจน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล จำนวน หนึ่งร้อยหก ทุน เป็นเงิน สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา ทุนละ สองพัน บาท จำนวน สิบเจ็ด ทุน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ทุนละ สองพันห้าร้อย จำนวน สิบหก ทุน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทุนละ สามพัน บาท จำนวน สิบเก้า ทุน ระดับอาชีวศึกษา ทุนละ ห้าพัน บาท จำนวน สิบสอง ทุน และระดับอุดมศึกษา ทุนละ หกพันห้าร้อย บาท จำนวน สี่สิบสอง ทุน สำหรับทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษาเด็กยากจน ได้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงพระกรุณาพระราชทานทรัพย์ให้แก่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ เพื่อเป็นทุนริเริ่มจัดตั้งกองทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษาเด็กยากจน ในการนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ บริการเงินสมทบกองทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษาเด็กยากจนร่วมด้วย จากนั้นทางสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ได้จัดสรรเงินดังกล่าว เป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน ที่ฐานะทางบ้านยากจน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ไปจนถึงระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ให้มีโอกาสได้รับการศึกษา